ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาแก้ไขปัญหาเรื่องรากเน่าที่ทุกคนเจอบ่อยๆนะครับ อันนี้จะ ประสบการณ์ตรงจากตัวเองเลย คือแบบว่ามันจะเป็น pink spot แบบนี้ pink spot คือแบบว่าออมชมพูด่างอะครับนี่เอาตัวนี้ดีกว่าออมชมพูมันจะเป็นชมพูด่างๆพอมันรากเน่าแล้วมันจะทิ้งใบหมดเลยเราสังเกตดูได้ก็โรย ร่วงไป
เรามาดูตัวอย่างใช่ไหม
ตัวนี้คือ
อันนี้คือตัวสมบูรณ์
ตัวสมบูรณ์
ตัวสมบูรณ์
คือตัดยอดขยายไปแล้ว
อืม
แล้วมัน ต้อง เพื่อนๆต้องเข้าใจนะคะว่าขยายไปแล้วการขยายมันจะปุ๋ยมันจะไม่พอสีมันก็จะซีดลงปุ๊บ สีมันจะซีดลงเพราะว่ามันไปช่วยในส่วนที่แบบว่า ส่วนที่เกิดมาใหม่ อาหารที่เกิดมาใหม่มันก็จะมาเลี้ยงพวกนี้แต่ว่าสีใบเก่าๆมันก็จะซีดลง อันนี้คือแบบว่าทุกคนรู้อยู่แล้วตรงนี้ แล้ววิธีการ
แก้ปัญหา
แก้ปัญหาที่
มาดู
ดูต้นนี้
นะฮะ
วิธีการแก้ปัญหานะครับนี่คือแก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือ ถ้าเกิดเรา รู้แล้วว่าเขารากเน่าใช่ไหมฮะ ยกโคนออกมาเลยยกต้นออกมาแล้วก็ตัดรากที่เน่าออก ตัดรากที่มันเน่าออกยก ออกมาแล้วก็ตัดรากเน่าออก
อืม
แล้วก็มาใส่กระถางใหม่เลยฮะเปลี่ยนดินใหม่
เปลี่ยนดินใหม่
คือทุกอย่างใหม่
อืม
แล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้เลย มันจะขึ้นแตกหลอดแตกเราจะสังเกตได้ แตกหน่อแตก อันนี้แตกหน่อแตกยอดแตกอะไรขึ้นมาใหม่คือแบบคือแทงขึ้นมาแทงขึ้นมาอะไรประมาณนี้เนี่ย
อืม
จะแทงขึ้นเกือบทุกเม็ดทุกแล้วมันจะเป็นทรงพุ่มเหมือนเดิม ที่ มันสวยอย่างนี้
นี่คือสวยงามนะ
สวยงาม
อันนี้ถ้าอยู่กับแสงแดดก็จะ
นี่ ก็จะเป็นชมพูด่างๆสวยฮะ
ชมพูด่างๆสวย สมกับชื่อเขาเลย
ออมชมพู
ออมชมพู
อันนี้คือเป็นออมชมพูตระกูลออมเรามีเยอะนะฮะ
อืมโอเค
อันนี้ออมนาคเดี๋ยวเป็น EP หน้า EP นี้ก็ แนะนำประมาณนี้ครับตัดราก เคลียร์ดิน
เรือดิน
ตัดรากเคลียร์ดินแล้วก็เอาเปลี่ยนกระถางใหม่เปลี่ยนดินปลูกใหม่
อืม
เพราะว่ามันอาจจะเป็นเชื้อราตรงที่ดินนะครับ
อืม อ๋อ
ดินปลูกเรามีเชื้อราอยู่แล้วเรารู้ เพราะว่ามันจะใบจะค่อยๆร่วงแล้วใบไหนที่มันยังไม่ร่วงแล้วก็เปลี่ยนคือรื้อยกเซต คือรีออกหมดเลย แล้วก็จะมาได้แบบประมาณนี้แล้วก็อีกสักพักหนึ่งมันก็จะเป็นทรงพุ่มสวยเหมือนเดิม
อืม อื
ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ
ม โอ้สุดยอดครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ